สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel นะครับสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นข่าวความร่วมมือระหว่างกระทรวงคมนาคมไทยกับกระทรวงคมนาคมของเยอรมันนะครับ ที่ร่วมมือกันพัฒนาระบบรางในประเทศไทยนะครับผม อีกข่าวหนึ่งเป็นรายงานข่าวจาก บี โอ ไอ นะครับ เกี่ยวกับนักลงทุนกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังมีแผนการลงทุนในประเทศไทยรวมถึงความคืบหน้าของ อี อี ซี นะครับ องค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นหรือไจก้าได้เข้าพบกับเลขาธิการ อี อี ซี รวมถึงการที่ อี อี ซี ร่วมมือกับองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นนะครับ หรือ เจ โทร จะร่วมมือกับ อี อี ซี พัฒนาอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และออโตเมชัน และเราก็จะปิดท้ายกันด้วยความร่วมมือระหว่างหัวเว่ยกับโรงพยาบาลศิริราชนะครับ เพื่อพัฒนาโรงพยาบาลศิริราชเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะ รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนนะครับ เป็นรายงานข่าวจากกรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคม เป็นความร่วมมือพัฒนาระบบรางระหว่างไทยกับเยอรมันนะครับ โดยเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์รองปลัดกระทรวงคมนาคม รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการขนส่งทางราง พร้อมด้วยนายพิเชษฐ์คุณาธรรมรักษ์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางราง เข้าร่วมพิธีลงนามความตกลงด้วยการต่ออายุแถลงการร่วมแสดงเจตจำนงว่าด้วยการพัฒนาความร่วมมือด้านรถไฟ ระหว่างกระทรวงคมนาคมแห่งราชอาณาจักรไทยและกระทรวงคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยมีนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานพิธี และนายเกิร์กชมิดเอกอัครราชทูตเยอรมันประจำประเทศไทย นายชยธรรมพรหมสอนปลัดกระทรวงคมนาคม ผู้บริหารกระทรวงคมนาคม หัวหน้าหน่วยงานด้านระบบขนส่งทางราง เจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนเข้าร่วมงานณอาคารสโมสรและหอประชุมชั้น สาม กระทรวงคมนาคม โดยรัฐบาลไทยโดยกระทรวงคมนาคมนะครับ มีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม โดยใช้เทคโนโลยีชั้นสูงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการลดใช้พลังงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบคมนาคมทางราง ซึ่งเป็นรูปแบบการเดินทางที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืนจึงได้เร่งพัฒนาโครงการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล และนอกจากนี้นะครับยังได้พัฒนารถไฟทางคู่ทั่วประเทศเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการเดินทางขนส่งและโลจิสติกส์รวมถึงพัฒนาโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงเพื่อเป็นทางเลือกในการเดินทางที่มีประสิทธิภาพสูงและพร้อมที่จะเชื่อมต่อประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงโดยตระหนักดีว่าสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเป็นหนึ่งในผู้นำด้านอุตสาหกรรมระบบรางที่ใหญ่ที่สุดของโลกเป็นแหล่งวิจัยค้นคว้าและผลิตเทคโนโลยีระบบรางชั้นสูงกระทรวงคมนาคมจึงมั่นใจว่าฝ่ายเยอรมนีจะสนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบรางของประเทศไทยเพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย โดยการลงนามดังกล่าวนะครับถือเป็นการส่งเสริมความร่วมมือด้านวิชาการระหว่างไทยและเยอรมนีในด้านระบบรางรวมถึงการแลกเปลี่ยนให้ความรู้และการฝึกอบรมในทุกระดับไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญนักวิจัยและช่างเทคนิคเพื่อสนับสนุนการพัฒนาระบบรถไฟในประเทศไทยเพื่อให้ประเทศไทยเป็นแหล่งซ่อมสร้างแหล่งผลิตและแหล่งรวมวิทยาการระบบรางที่เป็นรูปธรรมภายใต้นโยบาย Thai First เสริมสร้างความเข้มแข็งของอุตสาหกรรมระบบรางในประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้สำหรับการต่ออายุการพัฒนาความร่วมมือทางด้านรถไฟนี้นะครับเพื่อเป็นการพัฒนาระบบรางตามเป้าหมายหลักที่วางไว้และนับได้ว่าเป็นโอกาสที่สำคัญของประเทศไทยที่จะยกระดับระบบพื้นฐานในประเทศโดยประเทศเยอรมนีมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะแบ่งปันความสำเร็จและประสบการณ์ที่เรียนรู้ให้กับประเทศไทยรวมถึงการประสานความร่วมมือของเครือข่ายของผู้เชี่ยวชาญจากประเทศไทยและเยอรมันต่อไป สำหรับผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับทั้งสองประเทศได้ร่วมกันจัดกิจกรรมและดำเนินการต่างๆภายใต้แถลงการร่วมแสดงเจตจำนงว่าด้วยการพัฒนาความร่วมมือทางด้านระบบรางสรุปได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง การจัดตั้งสมาคมระบบรางไทยเยอรมนีเพื่อเป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนความรู้การพัฒนาบุคลากรและการวิจัยต่างๆรวมทั้งขับเคลื่อนความร่วมมือด้านระบบรางให้มีความยั่งยืน สอง การลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือทางวิชาการเพื่อจัดทำหลักสูตรปริญญาร่วมวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมระบบรางและโครงสร้างพื้นฐานระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัย อาร์ ดับเบิลยู ที เอช Aachen ของเยอรมนี สาม การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ด้านการวิจัยการพัฒนาเทคโนโลยีรวมถึงการพัฒนาองค์ความรู้และบุคลากร มาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับ นางสาวซ่อนกลิ่นพลอยมีที่ปรึกษาด้านการลงทุนสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ เปิดเผยผลสำรวจความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติในประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในงานสัมมนาเรื่องการลงทุนไทย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มุมมองอนาคตไทยในสายตาต่างชาติเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาณโรงแรมอีสตินแกรนด์สาทรโดยได้สำรวจจากกลุ่มตัวอย่างจำนวน หกร้อย บริษัทพบว่าผู้ตอบแบบสำรวจร้อยละ เก้าสิบหก มีแผนการลงทุนในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องโดยร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหกเจ็ด ยังคงรักษาระดับการลงทุนในขณะที่ร้อยละ สิบเก้าจุดสามสาม มีแผนจะขยายการลงทุนเพิ่มเติมแม้จะอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นางสาวซ่อนกลิ่นยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าแม้สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า จะส่งผลกระทบไปทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยแต่นักลงทุนยังมีแผนการขยายการลงทุนในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องโดยนักลงทุนมีความเห็นว่าประเทศไทยมีปัจจัยเอื้ออำนวยหลายด้านทั้งวัตถุดิบและชิ้นส่วนที่เพียงพอมีบริการด้านการสื่อสารระบบขนส่งและโลจิสติกส์รวมทั้งสิทธิประโยชน์ต่างๆที่มีผลต่อการตัดสินใจลงทุน ซึ่งนักลงทุนนะครับมีความเห็นเพิ่มเติมว่ารัฐบาลไทยรวมทั้ง บี โอ ไอ ควรมีการดำเนินการต่างๆเพื่อสร้างบรรยากาศการลงทุนให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นการปรับปรุงระบบราชการให้มีประสิทธิภาพการยกเลิกใบอนุญาตหรือกระบวนการต่างๆที่ไม่จำเป็นการมีแนวทางรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ชัดเจนเป็นต้น เรามาต่อกันที่ความคืบหน้าของโครงการ อี อี ซี กันบ้างนะครับ โดยเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายโมริตะ ทาคาฮิโร่ หัวหน้าผู้แทนองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่น หรือไจก้านะครับ พร้อมคณะได้เข้าพบนายคณิตแสงสุพรรณเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี เพื่อแนะนำตัวในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา โดยมีนางลักษมนอัฏฐาพิษรองเลขาธิการสายงานการลงทุนและการต่างประเทศและเจ้าหน้าที่ของ อี อี ซี ให้การต้อนรับณสำนักงาน อี อี ซี ทั้งนี้นายโมริตะทาคาฮิโร่ได้นำเสนอบทบาทและหน้าที่ของไจก้าไทยแลนด์ โดยทั้งสองหน่วยงานมีความยินดีและร่วมหารือถึงความร่วมมือในอนาคตระหว่างองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของไทยญี่ปุ่นให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ซึ่งทางด้านดร.ลักษมนอัฏฐาพิษก็ได้ร่วมแถลงข่าวกับนายอาซิชิทาเคทานิประธานองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นหรือ เจโท นะครับ เพื่อจะทำโครงการส่งเสริมอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และออโตเมชันผ่านเว็บไซต์ในงานสัมมนา Thailand Japan Collaboration on JETRO Robot Automation Project พร้อมแถลงผลสำรวจอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และออโตเมชันโดยมีบริษัทชั้นนำขนาดใหญ่จากประเทศญี่ปุ่นที่สำคัญเช่น เดนโซ คาวาซากิ Heavy Industry Mitsubishi Electric เข้าร่วมโครงการด้วย ซึ่งจะช่วยส่งเสริมและการขยายอุตสาหกรรมหุ่นยนต์สนับสนุนให้เกิดการลงทุนอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และออโตเมชันในประเทศไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ อี อี ซี เพิ่มขึ้น ทั้งนี้นะครับทาง อี อี ซี ร่วมมือกับ เจโทร พร้อมเป็นหน่วยงานกลางเชื่อมประสานความร่วมมือทางธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการไทยและประเทศญี่ปุ่น เพื่อผลักดันการนำเทคโนโลยีหุ่นยนต์และออโตเมชันเข้ามาในกระบวนการผลิตและการบริการ ซึ่งจะเป็นการช่วยยกระดับขีดความสามารถของภาคอุตสาหกรรมไทย อีกทั้งความร่วมมือครั้งนี้ได้สร้างช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลและความรู้ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีหุ่นยนต์และออโตเมชันซึ่งจะยกระดับศักยภาพของบุคลากรและแรงงานของไทย ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญที่ อี อี ซี ให้การส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นะครับเทคโนโลยีหุ่นยนต์และออโตเมชันนอกจากจะช่วยลดความเสี่ยงจากผลกระทบโควิด สิบเก้า แล้ว ยังสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ให้ผู้ประกอบการและภาคเอกชนด้วย สำหรับโครงการส่งเสริมอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และออโตเมชันผ่านเว็บไซต์นะครับที่จะมีข้อมูลจากบริษัทผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องด้านหุ่นยนต์เข้าร่วมกว่า สามสิบแปด บริษัทและการจัดงานสัมมนาซึ่งจะจัดขึ้นในวันพุธที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะมีวิทยากรด้านหุ่นยนต์มาบรรยายความรู้ นวัตกรรมหุ่นยนต์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต รวมถึงการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับจากผู้ประกอบการไทยและญี่ปุ่นอีกด้วย เรามาปิดท้ายกันด้วยข่าวหัวเว่ยจับมือกับโรงพยาบาลศิริราชนะครับเพื่อลงนามพัฒนาโรงพยาบาลอัจฉริยะ ห้าจี แห่งแรกของประเทศไทย โดยรายงานข่าวจากสำนักข่าวซินหัวเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมานะครับบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยหรือหัวเว่ยร่วมมือกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ลงนามบันทึกข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยการพัฒนาโรงพยาบาลอัจฉริยะ ห้าจี เพื่อสร้างแพลตฟอร์มอัจฉริยะที่จะช่วยยกระดับบริการทางการแพทย์โดยใช้นวัตกรรม ซึ่งพิธีลงนามดังกล่าวนะครับ จัดขึ้นในวันพุธที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมาที่ศูนย์วิจัยการแพทย์ศิริราช โดยมีนายอาเบลเติ้งประธานกรรมการบริหารของหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทย และศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นผู้ลงนาม ซึ่งทางนายแพทย์ประสิทธิ์ยังได้กล่าวเสริมอีกนะครับว่า นับเป็นโอกาสที่ดีที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้จับมือเป็นพันธมิตรกับหัวเว่ยในบันทึกข้อตกลงฉบับนี้ ซึ่งจะช่วยยกระดับมาตรฐานด้านบริการของเรา และเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานให้ดีขึ้น ทั้งยังถือเป็นก้าวแรกในการพัฒนาโรงพยาบาลรัฐอัจฉริยะ ห้าจี แห่งแรกในประเทศไทย ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามความคืบหน้าของโครงการต่างๆ ได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ